บอส-โนอึลประกาศชื่อด้อมทำแฮชแท็ก BoNoh ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง บอสใจกมลกับโนอึลณัฐรัตน์สองนักแสดงชื่อดังจากซีรีส์เรื่องบรรยากาศรัก The Series Love in the Air เป็นหนึ่งในซีรีส์วายที่ตอนนี้กระแสดีและมาแรงมาก ล่าสุดทั้งคู่มีชื่อด้อมแล้วใช้ชื่อว่า BoNoh อ่านออกเสียงว่า BoNoh ด้อมอย่างเป็นทางการมาแล้วฮอตติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปแล้วเช่นกัน ประกาศชื่อด้อมคู่บอสกับโนอึลอย่างเป็นทางการโดยใช้ชื่อด้อมคู่ว่า BoNoh ซึ่งแน่นอนว่าพอประกาศออกมาทำให้แฟนคลับฮือฮาทั้งในไทยและต่างประเทศ ซึ่งบอสกับโนอึลแค่นักแสดงสุดฮอตจากบรรยากาศรัก The Series Love in the Air ซึ่งหลายคนชื่นชอบ มีแฟนๆทั้งในไทยและต่างประเทศ หลังจากมีชื่อด้อมก็ติดเทรนด์อันดับหนึ่ง Twitter ไปเลยจ้า ฮอตจริงอะไรจริง